สวัสดีครับพบกับ YONJUNG channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YONJUNG channel นะครับ ก่อนชมคลิปนี้เดินกินเที่ยวแบบสบายสไตล์ YONJUNG channel นะครับ วันนี้เรามากันที่ เจ๊นุ้ยซีฟู้ดนะครับ วันนี้เรามากับหมอตาแล้วก็ คุณใบเฟิร์นพี่เคแล้วก็น้องใบข้าวนะครับ เรามาเที่ยวมหาชัยเป็นครั้งแรกนะครับ YONJUNG channel ก็รอติดตามชมนะครับ เราจะกินเมนูอะไรก็รอติดตามชมวันนี้นะครับ อ้าว
แล้วก็ถ่าย
ถ่ายแล้ว
เนี่ยสวย ถ่ายมา เจ๊นุ้ย นี่ไงเมืองสมุทรสาครเป็นท่าน้ำท่าจีน
วันนี้เรามากินเจ๊นุ้ยสมุทร
แม่น้ำท่าจีนมันเป็นแบบดงโรงงานแล้วก็แหล่งอาหารทะเลนี่ อันนี้ท่าฉลอมนี่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร นี่จะเป็นท่าเรือที่ เรือมาจอด อันเนี้ยก็จะมีหาดทะเล บรรยากาศ
บรรยากาศดีมากครับ
มีมหาชงมีอะไรนะเขาเรียกอะไร บาร์ชงน้ำ ร้านเขาก็อบอุ่นดีเนาะ
โอเคเนาะ
เนาะ
ร้านก็สวยงามดี ตอนนี้ยังเวลายังเยาเนี่ยครับ แขกยังไม่มี เดี๋ยวแขกกำลังจะมา
ใช่ นี่แหละมหาชัยที่สวยงาม คือภาพนี้
วันนี้เรามาที่มหาชัยนะครับ มาเจอหมอแล้วก็มาเจอทุกๆคนนะครับญาติๆวันนี้จะมีใครบ้างเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ครับตอนนี้เราก็มากับน้องข้าวแล้วก็เสียเคนะครับ บริษัทเค อันนี้ พี่เฟิร์นนะครับ อันนี้คุณหมอนะครับ หมอตานะครับ ยินดีที่รู้จักนะครับ วันนี้เรามีอาหารอะไรกินบ้างนะครับนี่ เจอนะครับ
เริ่มจากเบียร์ก่อนเบียร์วุ้น
อันนี้น้ำชาครับน้ำชา อันนี้เป็นคนไข้ โอ้โหอันนี้มาอีกแล้ว วันนั้นก็เจอไปรอบแล้วเนี่ย หอยนางรมครับ
เป็นไงคะเหมือนกันไหมหรือว่าแบบ
น่ากินมาก น่ากินมาก
หอยนางรมอันนี้กี่ปีไม่รู้
อันนี้ พ่อเฒ่าไปทั้งคืนเลยใช่ไหม
พี่หลวงพี่หลวง
ของพี่หลวง ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ
แก้วแล้วจะไม่กินเบียร์พ่อแล้ว
อันนี้บรรยากาศภายในร้าน นี่ชื่อร้านอะไรนะครับ คุณหมอ
เจ๊นุ้ยซีฟู้ดค่ะ
ฮะ เจ๊นุ้ยซีฟู้ดนะ
ใช่เป็นร้านดังของเมืองมหาชัยสมุทรสาครเรา
ครับ
ซึ่งเป็นร้านเก่าร้านเดิมที่แบบขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลเลยค่ะ
นะครับนี่คุณหมอนะครับ present ให้อย่างดีนะครับ
กินอะไร
คุณหมออยู่พื้นที่นี้นะครับ ให้เราเป็นแขกมานะครับวันนี้ เป็นไงน้ำชาที่นี่อร่อยไหม
น้ำชา น้ำชาที่เป็นวุ้น
<laughs> โอเคครับนี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับร้านเจ๊นุ้ยนะครับ บรรยากาศดีมากครับผม ครับตอนนี้อาหารมาแล้วนะครับ อันนี้คือ
ใบเหลียงผัดไข่
วันก่อนผมได้กินแล้วครับ ใบเหลืองนะครับมีแต่
ใบเหลียงใบเหลียง
ใบเหลียงหรือเหลือง
ใบเหลียง
ใบเหลียงผัดไข่
เหลียงหรือเหลือง
เหลียงเหลียง
เหลียง
อ๋อเหลียงเฉยๆนะ
เอียเหลียง
เป็นของคนใต้
ผมนึกว่า มีแต่ของภาคใต้เนาะ
ตอนนี้เขาอ่านได้
ทางเหนือไม่มีครับ วันนั้นเราไปกินที่ภูเก็ตกับกินที่สุราษฎร์เนาะ
เป็นไง เดี๋ยวเปรียบเทียบ
ก็อร่อยก็อร่อยครับ
ก็หนูเป็นคนเอาไปเองใบเหลียงจากสุราษฎร์
ว่า
<laughs> ไปผัดภูเก็ต
อันนี้พี่อันนี้มัน
ใบเหลียงไปปิดแตกไหม
ตัวใหญ่มาก
อันนี้กี่ปีก็ไม่รู้เนาะ
ฮะ
ไปปิดแตกตรงไหนพัทลุง
นี่น่าจะ6 ปีอ่ะนี่ประมาณ6 ปีครับ
6 ปีแล้วค่ะ
5 ปีอะไรอ่ะ
ใช่ป่ะ
ของพี่หลวงของพี่หลวง
แต่ลองดูว่าเนื้อ
ที่เราไปรอ
หอยนางรมของมหาชัยกับสุราษฎร์ธานี เมืองหอยใหญ่ไข่แดงอ่ะ มันนุ่มแล้วก็มันก็หวานเหมือนกันหรือเปล่าแต่จริงๆมหาชัยเป็นเมืองทะเลก็ขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลอยู่แล้วแหละแต่ว่าตาก็ยังไม่ค่อยจำรสชาติของสุราษฎร์ไม่ค่อยได้แล้วแหละแต่กินที่มหาชัยก็อร่อยที่สุดอยู่นะเออค่ะ
อร่อยอร่อย จะปักหนังมันออก
เนี่ยเจ็บเอวนี่หายแล้วใช่ไหม
เซเว่นเนี่ย
ต้นห้างทอด
ทำไมทะเลเรานานจังเลยเนาะ
ตอนนี้ไม่มาเลยอ่ะ
มาแล้ว
สงสัยไปจับปลาอยู่
เดี๋ยว
แต่เดียวเนี่ย
มาแล้วครับมาอีกหนึ่งเมนูแล้วครับนี่คืออะไรครับ
ปลาหมึกแดดเดียวอร่อยเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวหนูชิมให้เดี๋ยวชิมดูร้อนนะร้อนนะ
ลองชิมดู เดี๋ยวถ้า จานนี้เราไม่พอนะเราอาจจะต้องสั่งเพิ่มหรือเปล่า <laughs> เนาะเพราะว่าแบบเพราะอร่อยเลย
อร่อย
อยากกินอยากกินไหนลองหมอตาลองชิมให้ดูสักชิ้นนี่ครับ
ได้ค่ะได้ได้ อ่าอันนี้นะเป็นปลาหมึกแดดเดียวเดี๋ยวตาขอชิมให้ดูนะว่ารสชาติเป็นไงยังคงความอร่อยเหมือนที่ตาเคยมากินบ่อยๆหรือเปล่านะ
อร่อยไหม
อืม
จิ้มซอสก็ได้นะ
อร่อยใช่ไหมครับ
เหนียวนุ่ม
เดี๋ยวผมต้องชิมมั่ง
อืม นายยนต้องชิมแล้วค่ะ
ครับ
ให้นายยน ชิมบ้างชิม
อันนี้นะ
ปลาหมึกแดดเดียวอันนี้เลย
ครับเลือกเอาเลยครับอะไรที่อร่อย
อันนี้เลย อ้าว อ่า
ต้องใส่น้ำจิ้มอะไรไหม
หนูกินเพียวๆก็อร่อยเลยอ่ะมันได้รสชาติไม่ต้องแบบเปลี่ยนรสเลย
จ้า
ไปเลยคะนาย อร่อยไหม
อืม
มาอีกหนึ่งค่ะ
ช่วยแก้วช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย
ใช่ไหมคะอร่อยเลย
เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่กินปลาหมึกแดดเดียวเนี่ยครั้งแรก
ใช่ ใช่ไหมอร่อยใช่ไหมคะใช่
อร่อยอร่อย อร่อยมาก สุดยอด
ใช่ มาอีกหนึ่งหม้ออะไรนะเป็น
ต้มยำปลาเก๋า
ต้มยำปลาเก๋าเพราะว่าจริงๆร้านเนี้ยเป็นร้านดั้งเดิมของเขาเลยนะคะที่แบบ เป็นต้นตำรับของอาหารทะเลอ่ะคือใครมามหาชัยต้องแวะเชนุ้ย อืม
อันนี้นะ
สด
อร่อย
ใช่
เอาร้อนๆ ไม่ต้องเอาพริกเข้ามา
เนี่ย
พยายามอย่าเอา
เป็นไงคะดูดิแบบร้อนพุๆไฟทะลักออกมานอกกล้องหรือเปล่า
เออน่ากินมาก
อืม สมกับที่เราวนรถหาร้าน
ใช่ใช่
ไปร้านอื่นเราต้องมาร้านนี้ <laughs> เนาะนายนกินเยอะๆค่ะ
ครับ
พี่เคซด
โอเคจัดการสดสดน้ำชา
ซดใหญ่ซด
สดโซชิ
น้ำชาน้ำชา
<laughs>
โอเคครับครับนะครับ
น้ำชา มิตรภาพ
มิตรภาพ
ทำไมหอยกับเครื่องอยู่
เพิ่นผักให้นายนด้วย
อะไร
อะไรอะไรอีกหนึ่งกระทะมา
เอาถ้วยมานะจ๊ะ อ๋อเอาถ้วยอยู่ไป อ๋อโอเคจ้ะ
อ๋อเขาวางให้โอเคค่ะ
น้องๆมันร้อน
จ้ะ
ตักเลยน้องข้าวตักให้ตายนเร็ว
ครับ
ไม่เดี๋ยวแม่ตักให้เองตักไม่ได้
ตักไม่ได้
ข้าวตักก็
เราต้องเอาอันนี้ก่อนไหม
ว้าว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 ปูมาแล้ว
มาแล้ว
ปูใหญ่
นี่แหละก็ขึ้นชื่ออีกทุกอย่างที่เราสั่งมา
ตอนนี้ตัวเล็ก
เพื่อนายนโดยเฉพาะ แต่ปัญหาของการกินปูคือ
เบียร์
เอาครับเอา
การแกะปู <laughs> แต่ร้านนี้
แกะมาแล้วแกะมาแล้วแกะมา
เอาแกะให้แล้ว
เขาแกะให้เราแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ดีมาก
happy เลย
แฮปปี้เลยเนี่ย
ใช่
เราไม่ต้องแกะแล้ว
น้องข้าวอยากชิมดูแล้ว
นายน ตักไปเลย น้องข้าวแบบน่าจะหิวมากก้มหน้าก้มตากิน
กินข้าวกับน้ำพริกแล้วครับเมื่อกี้
อย่างเดียวเลยนายนกินเยอะๆเลยค่ะ ไหมคะโอ้โห มัน ฟินเนาะมันฟินเนาะเวลาเราได้กินอะไรที่มันเป็นแบบ
อร่อย
original จริงๆอ่ะ
ไม่ผิดหวังมาวันนี้
ใช่นายนเอาอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะนาย
อุตส่าห์หอบ
หอบสังขาร
นค่ะ
สังขารมาถึงขนาดนี้หายหมดเลยอะ
อะไรนะคะ
อาการเจ็บเอวหายหมดแล้วครับ
ใช่เห็นไหมคะอร่อยมากๆ
คอหายเจ็บเลยอ่ะ
หอยนางรมอ่ะต้องรีบกินหอยนางรมก่อนจะได้มีพื้นที่
เออจริงจริง
กินไปคนละตัวเลยดิปะ
โอเคโอเค
คนละตัวเอาหอยนางรมก่อน
แทนคล่องมา นายนชิม ต้มยำ
ยกไปก่อนหนึ่งตัว
ปลา
เดี๋ยวจะไม่สด
ลือไข่ลือไข่
เอาต้มยำปลาหน่อยหนึ่งกันขอเนาะ ครับ ต้มยำปลานะ
กันว่าฮะนะคะโอเค เนื้อเน้นๆเลยค่ะ
นี่ไงนี่หอยนางรม
เป่าก่อนนะคะไม่งั้นลวกปากค่ะ <laughs> เป็นไงคะฟินไหม
นวดนวด
ทุกคนแบบอร่อยอร่อยกับอาหารแบบ ด้วยโต๊ะมินิมอลมินิมอลของเราแบบน่ารักน่ารักนี้
รสชาติ
หิวใหญ่หิวใหญ่หิวใหญ่ เป็นไงคะ
มาคนไทยคุณตาม
ค่ะ
ตามั่ง
เอาปูหนูถ่ายให้ได้ไม่ผิดซีเรียสเลยค่ะปู ต้องเมนูปูอีกค่ะปูเดี๋ยวตาซูมปูก่อน
โอ้เราต้องเอา กินอันไหนก่อนนะ
กินเนี่ยตัวเมียที่มีไข่ใช่
ตัวนี้ตัวนี้
เอาไปทั้ง
นี่เอาตัวนี้ก็ได้
นายน นายนกินแบบ
อันนี้ มีไข่ด้วยเห็นไหม
ได้
มีไข่
เป็นไงคะนุ่ม
อืม
ก็ถ้าไม่ให้น้องแกะ
หวานไหมคะ
นุ่มหวานเนาะ
น้องก็เอาไปทิ้งหมดอ่ะ
ไข่มันนี่มันมากอ่ะ แล้วไม่ต้องจิ้มอะไรเลยอ่ะ
พี่หลวงบอกว่าง่ายนะ
สุดยอด
ถ้าแบบอาหารทะเลสดอ่ะมันจะหวานในตัวโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มอย่างจริง ปลาหมึกเมื่อตะกี้ใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มซึ่งมันมีความอร่อยอยู่แล้ว
อันนี้ต่อด้วยอะไรเนี่ยหอยนางรม
พี่เคหอยนางรม
หอยนางรมนะครับผม ตอนนี้ก็ตัวใหญ่มาก
พี่เคขอยื่นมาให้น้องซูมหอยนางรมแบบ
หอยนางรมนะครับ
อร่อยอร่อยเลยพี่ อือหือเป็นไงคะ ต่อด้วยใบอะไรนะ เขาเรียกใบกระแตป่ะคะ
กระถินกระถิน กระถิน
เป็นไงคะพี่เค
เองอยู่ใช่ไหม
เออแล้วจะได้เอาน้องไปจะได้เอาถ้วยไป
แพนมาทางนี้อ่ะ
หวานนุ่ม
อืม
ยกกรุบ
ใส่ อันนี้ด้วยใช่ไหม
เป็นไงถ้าแบบเปรียบเทียบกับสุราษฎร์ธานีไม่อยากจะเปรียบเทียบเลย
อยากเปรียบเทียบไปตามคนละสไตล์เนาะ
มัน ใช่มันคนละจังหวัดคนละพื้นที่ คิดว่าอร่อยเหมือนกัน
สุราเท่าไหร่นะลูกเท่าไหร่นะ
โลละ 80
แต่ไอ
ลูก80 บาท
ใหญ่มาก
อันนี้ลูก120ไอตัว
ตัว ละ
ทุกอย่างแบบโหบรรยากาศดีมากควันคุกรุ่นกินผ่านหน้า ควันแบบเดี๋ยว
แยกเลย
ขอซูมของนยนก่อน
มันมือมันสั่นๆเลยอ่ะ
เออ
อยากกินมากอ่ะ
กินเหมือนพี่บ่าวพี่ร่วงไหมกินเหมือนพี่ร่วงไหม ต้องยกหน้าด้วยไหมเหรอ พักหนองพักหนอง
เนี่ย
แล้วหอยนางรมก็หายไปจากเปลือกโดยทันใด
สุดยอด
ตามด้วยผัก
ได้ได้ได้
มันกลิ่นมันไม่คาวเลยเนาะ
ปล่อย
ใช่
ใส่ก้าง
แกะนะ
ปล่อยใส่ก้างหมดเลยมันมีแล้วปล่อยหมูหมดนี่
มีทุกคนอร่อยอร่อยดูสิคะอร่อยอร่อยไหมทุกคนอร่อยอร่อยหมดเลย
ของใครเนี่ยอันนั้นน่ะ ไม่มีใครแกะให้แกเลย
รู้สึกดี
สุดยอดครับ
โอเค
โอ้โห ควนขโมงเลยอันนี้ ต้มยำอร่อยมากครับผม
เดี๋ยวประกอบ
คุณหมอก็กิน
ดูน้องอ่ะ
ปูนะครับเนี่ย
นี่ไง
นี่ไง นั่นไง ให้แม่กินข้าวบ้างสิ ถ้าให้แกะเองก็เท่ากับเอาแกะทิ้งหมดอ่ะเนี่ย
เป็นบรรยากาศที่มีความสุขมากวันนี้ครับ
หวานมาก
ไม่คิดว่าจะได้มาเจอคุณหมอนะครับ
อืม
ไม่อยากเลย
ถ้าไม่มาวันนี้เนี่ยอีก2
กินเลย
วันก็ไม่ได้เจอกันนะเนี่ย
ค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับคุณหมอถ้าไปเที่ยวนิวยอร์กนะครับ
อ๋อค่ะถ้ามีโอกาสจะไปค่ะยินดีเลยค่ะ
เราไปเที่ยวลำปางก่อนมันก่อนไปเที่ยว
คุณหมอยังไม่เที่ยวลำปางเลย
ลำปางยังไม่ได้ไปเหรอ
ไอโยนบอก
ใช่ยังไม่เคยไป
อ๋อเดี๋ยวปี
ต้อง
เลย
หน้านี่
ทำที่น้อยแล้ว
ปีหน้าถ้ามา ต้องไป
อ่ะฮะคืออยากไปตลอดเลยค่ะแต่ก็หาแบบจังหวะที่ดีไม่ได้
ขนาดไปหาคุณแม่นี่ยัง ตุ้มต่อม
อืม
เวลาเหลือน้อย
ลุ้นมาก ขอไปเลย ต้มยำเขาอร่อยจริงค่ะ
จริงอร่อยจริงน้ำซุปอร่อยมาก
ไม่ดีหน่อยนะ
น้องข้าวอร่อยกับปูมากเลยตอนเนี้ย
ผมก็อร่อยกินไปเถอะ
อืม
เจี๊ยก็ยังกินเลย ไอ้นี่ไม่ได้มากินเลย
ข้าวกินปูใช่ไหม
มาหลังต้องไทยเนี่ยมากินนี่มา
สมใจแล้วนะ
เก้า
เออต้องเอาเมียมาด้วย
ไม่อิ่มเหรอ
เลิกจ้า
อันนี้เออแล้ว แฟนมันไปเป็นอะไรนะ
บรรยากาศภายในร้านนะครับ
ก็อาจจะใช่ค่ะถือว่า
นี่ผมก็อยู่กับ
งานเป็นหลัก
ครอบครัวของ
น่าจะเป็นเพื่อน
ใบเฟิร์นนะครับ
เพื่อนเขามีแนวนั้น
ซึ่ง
น่าจะ
คุณหมอที่
แต่ว่ามันไม่ได้ประสบการณ์
เป็น present ให้เมื่อกี้นะคือเป็นน้องสาวของใบเฟิร์นนะครับ ก็ อัธยาศัยดีครับใจดี
อร่อยเนาะ นี่อร่อยหยด
อันนี้อะไรกุ้งกระเทียมเหรอ
ไม่ไม่ไม่กุ้งผัดพริกเกลือ
ครับ
มันจะอร่อยมันมี
มาสุดท้ายแบบหน้าตาดีแบบมาสุดท้ายอ่ะ
อร่อยด้วยความช้านี่ไง
เราต้องสั่งอะไรเพิ่มอีกไหม
อ๋อบรรยากาศดีจริงๆเสียงดนตรีก็เพราะ
เราสั่งอะไรเพิ่มไหม มาหมดเดียว
นายโยอยากกินอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เอาอะไรดีเนาะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ
อร่อยต้มยำอร่อย
พอดีๆอ้อนเขาก็ให้ ถ้าทำหน้าโกรธคนเอาอารมณ์ไม่ดีเขาก็ไม่ให้กิน ต้องใช้มุกแบบ พูดนิ่มๆหลอกเขา ตาแต่งตัวสวยเลยเต้นได้
นี่ไง
อันนี้ กุ้งอะไรนะ
กุ้งผัดพริกเกลือ
กุ้งผัดพริกเกลือเหรอ
โตโตโต
ตัวโตๆอร่อยๆหวานๆนี่ครับเนี่ย โอ้ยตกใจเลย
มันดิ้นอยู่
มันยังไม่ตาย
แต่ยังไม่ตาย
ไม่ตาย
ได้ช็อตเด็ดไหมเนี่ย
แยกหัวกับหาง
ตรงนี้อร่อยมาก
กินด้วย
อร่อยจริงๆก็
ของน้องข้าวเป็นไง
แต่ว่าต้มปลาไม่ผ่าน
วันนี้YONJUNGได้โชว์ตัวเองมากนะครับ นี่ตัวจริงครับตัวจริง
เพราะว่ามีคนช่วยถ่าย
พอดี วันนี้มีโอกาส
ได้มามหาชัย
มหาชัย
เป็นครั้งแรกครับ
ดงโรงงานดงโรงงานเมืองทะเล
เป็นครั้งแรกที่มามหาชัยครับ
ครั้งแรกครับอันนี้น้องตา
โอ้ถ้ามาตอนกลางวันจะพาไปที่ริมน้ำแบบโอ้โห
อุ้ยดูดิตายน
บรรยากาศดีมากเรือทะเล
ตายนดู
เรือริมที่ลงทะเลอ่ะของเต็มไปหมดเลย
ชำช
น้ำสวยดีเนาะ
เรือสมุทรสวยเลยค่ะ มีโอกาสได้อีกได้อีก
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
ใช่
ได้อีก อีกคำหนึ่ง
แบบ โหมา
มาแล้วครับ
เบียร์ใช่ไหม
จานที่สองก็มาแล้วนะครับ
เพิ่มไหมพี่เคปิดจ็อบไหม
ปูจานที่สองก็มาครับ
พอแล้วนะกลับไป พอแล้ว
ก็แล้วเดี๋ยวขับรถ
ง่วง
พอแล้วลูก ปิดจ็อบสวยๆปู
ครับ
ป้านามีเบอร์โทรป้านาป่ะ
นึ่งแล้วก็ ปลาหมึกแดดเดียว
ไม่ได้
แบบไม่เร่งรีบไกลการกินเหมือนเมื่อตะกี้แล้วเมื่อตะกี้วางปุ๊บ
ครับ วันนี้ก็ใช้ <laughs> ช้าๆหน่อยนะครับตอนนี้
คนบาป
ก็
โอ้ยเป็นแผลแล้วว่ะแม่พ่อจัดการเลย
มีความประณีตในการกินมากขึ้น
ไม่เอาอะไร
ไม่
สำหรับวันนี้
มีครับ
ถ้ามันปอกถ้ามันปอกเองคือมันปอกทิ้งหมด
ก็ <coughs> ก่อนจะปิดคลิปวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณหมอตาหน่อยนะครับ
ยกกูแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณครับที่พามาเลี้ยงนะ
<laughs> ค่ะได้ค่ะยินดีเลยค่ะ
ขอบคุณครับที่พามากินข้าวนะครับ ขอบคุณเสี่ยเคครับ ขอบคุณน้องข้าวนะครับ
อร่อยไหม อร่อยมาก
ก็ดู อาหารวันนี้นะครับเราก็กินหมดทุกอย่างอร่อยทุกอย่างครับ โดยเฉพาะมิตรภาพที่ดีสำหรับญาติพี่น้องนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็อยากจะล่ำลาบรรยากาศนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับYONJUNG Channel นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ